สวัสดีครับ ผม BANLENG UGSORNNARONG ปัจจุบันทำงานอยู่บริษัทการบินไทย ก็ได้ใช้เวลาว่าง หลังจากเลิกงานหรือวันหยุด มาทำสวนนะครับ ก็คือ ปัจจุบันได้ ทดลองทำสวนมะนาวนะครับ มะนาวในวงบ่อ ซึ่งสวนที่ท่านเห็นอยู่นี่คือ ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่ง ผมได้ทดลอง ทำแล้วก็ศึกษา มะนาวในวงบ่อจากอินเทอร์เน็ต จากหนังสือ จากสวนของ เพื่อนๆ แล้วก็ อีกหลายๆสวนนะครับ เอามาประกอบ มา apply ใช้กับสวนของตนเองนะครับ ซึ่งสวนที่ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ผม ได้ทดลองโดยใช้วงปลอกนะครับ ขนาด 30 เซนติเมตร วางซ้อนกันนะครับ 2 ท่อน ก็เป็น 60 เซนติเมตร ซึ่งปากกว้างก็ใช้ 80 เซนติเมตรนะครับ ซึ่ง หลังจากใช้แล้ว คุณภาพดีขึ้นคือ มะนาวงามเพราะว่า อาหารที่ได้รับ มีปริมาณ มากเพียงพอ กับความต้องการของมะนาวนะครับ ซึ่ง ในส่วนที่เห็นนี่คือผมปลูกได้อยู่ประมาณสัก 1 ปีกว่าๆนะครับ ซึ่งยอมรับได้เลยว่ามะนาวเจริญเติบโต งอกงาม ได้ดั่งใจเลยนะครับ นั้นการทำมะนาวในวงบ่อนะครับ เทคนิค ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ อยู่ที่การทำดินนะครับ ดินนี่สำคัญที่สุดเลยนะครับ การทำมะนาวในวงบ่อนะครับ อาจจะ ต้นทุนค่อนข้างสูงนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าหนึ่ง เราต้อง ซื้อบ่อนะครับ ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จำหน่ายราคาไม่เหมือนกันนะครับ ส่วน ที่ผมอยู่ที่อำเภอสัตหีบนะครับ วงบ่อที่ผมใช้ก็คือ ขนาด 30 เซนติเมตร ขายอยู่ วงบ่อละ 120 บาท 2 ท่อน ก็ตกไป 240 บาท ฝาอีกนะครับ ฝาคิด เท่ากันเลยคือ 120 บาท เบ็ดเสร็จเฉพาะค่าบ่อและฝา ก็ 360 บาทนะครับ ค่าต้นมะนาว ซึ่งเป็นพันธุ์แป้นพิจิตรซึ่งในท้องตลาด ค่อนข้างแพงนิดหนึ่งนะครับช่วงที่ผมซื้อก็คือมะนาวอยู่ตก ต้นละประมาณ 200 บาทช่วงที่ผมซื้อนะครับตอนนี้ก็ไม่ราคาไม่ถึงเท่านี้แล้ว ส่วนการทำดิน ค่าดินก็ตกประมาณเกือบ200 บาท เบ็ดเสร็จแล้วนะครับการทำมะนาวในวงบ่อ ทั้งบ่อทั้งดินทั้งมะนาว เกือบ500 บาทต่อบ่อครับค่อนข้างสูงนิดหนึ่งนะครับ แต่ ยอมรับว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่ลงทุนไปนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่เราต้องทำมะนาวในวงบ่อก็เพราะว่า เหตุผลสำหรับผมมีเหตุผลอยู่3อย่างคือ 1 เราไม่สามารถที่จะนำมะนาวลงบริเวณพื้นดินที่เราอยู่ได้เนื่องจากดิน ที่ เราอยู่ มีแร่ธาตุอาหารไม่อุดมสมบูรณ์ เพียงพอตามความต้องการของมะนาวนะครับ เหตุผลข้อที่2คือการทำมะนาวในวงบ่อ เราจัดสรรหาอาหารให้มะนาวได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะว่า สารอาหารต่างๆแร่ธาตุต่างๆที่เราใส่ไปให้มะนาว ไม่ สามารถรั่วไหลออกไปไหนได้ ถึงรั่วก็รั่วน้อยนะครับ ก็คือยังอยู่ในวงบ่อที่เราปลูกเขานั่นเอง เหตุผลที่3ก็คือ การทำมะนาวในวงบ่อคือต้องการที่จะผลิตออกนอกฤดู นั่นหมายความว่า มะนาวในช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาเป็นช่วงที่มะนาวแพงมาก เพราะนั้นเราต้องการผลิตมะนาวออกนอกฤดูคือ เราก็จะทำกันประมาณเดือน ตุลานะครับวิธีการทำ มะนาวออกนอกฤดูนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับเป็นเทคนิค การแกล้งต้นไม้นะครับ การแกล้งต้นไม้หมายความว่า คือ เรางดให้น้ำ งดให้อาหารนะครับ มะนาวเป็นเวลา7วันถึง10วัน อาจจะใช้ผ้านะครับ คลุมปากบ่อเลยนะครับคลุมไม่ให้น้ำเข้า นะครับให้เขาอดน้ำสัก7วันนะครับ อ๋อลืมไปครับขั้นตอนการทำมะนาวนอกฤดูนะครับ ก็คือช่วงแรกๆเราก็บำรุงต้นก่อนนะครับบำรุงต้นให้งามเลยครับให้งามอย่างนี้เลยนะครับ โดยเราใส่ ปุ๋ย เคมีสูตร15 15 15 16 16 16หรือเขาเรียกว่าสูตรเสมอนั่นเองนะครับ ผสมกับ ปุ๋ยชีวภาพก็คือขี้วัวเรานะครับบำรุงลำต้นให้งามเลยนะครับ หลังจากลำต้นงามแล้วช่วงเดือนตุลาเราก็เริ่มทำการให้ออกนอกฤดูนะครับ แล้วก็ให้เขาอดน้ำอดปุ๋ยเป็นเวลา 7-10 วันนะครับใบเขาจะเหี่ยว นะครับเมื่อใบเขาเหี่ยวนะครับ เราก็เริ่ม เปิดผ้าคลุมบ่อ รดน้ำใส่ปุ๋ย แล้วก็ใช้ปุ๋ยที่สำคัญคือปุ๋ยสูตร 8 24 24 นะครับ เป็นปุ๋ยเร่งดอก เมื่อเรา ใส่ปุ๋ยเร่งดอกรดน้ำไปแล้ว คราวนี้นะครับมะนาวก็จะ ออกดอกออกลูกเต็มต้นมาเลยนะครับ ในส่วนของผมเนี่ยคือมันออกตามฤดูกาลนะครับ ก็มีลูกบ้างนะครับ ก็เก็บไว้นิดๆหน่อยๆ แต่โดยปกติคือผมจะตัดลูกพวกนี้ทิ้งหมดเลย จะไม่เก็บไว้ เพราะว่าสวนที่ผมทำอยู่ตรงนี้คือผมจะเน้นทำกิ่งตอนนะครับ ทำกิ่งตอนจำหน่ายนะครับ อย่างลูกพวกนี้ บางครั้งนะผมจะตัดทิ้งเลยจะไม่เสียดาย เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาลูกไว้นะครับ กิ่งมันจะไม่เจริญเติบโตนะครับ เพราะในการทำกิ่งตอนก็ใช้เวลาแค่ประมาณ 2-3 เดือนเราก็ สามารถจำหน่ายกิ่งตอนได้แล้ว แต่ถ้าเราทำ ลูกใช้เวลาถึง 6 เดือนนะครับ นั้นช่วงมะนาวที่แพงๆคือช่วง มีนา เมษาพฤษภาเนี่ยบางทีลูกละ10 บาทถึง15 บาทนะครับ และเทคนิคการทำมะนาวในวงบ่อมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ขอให้เรามีความตั้งใจศึกษานะครับทำได้จริง ผมก็ไม่เคยจบทางด้านการเกษตรนะครับ แต่ว่าคืออาศัยด้วยว่าตนเองอยากรู้อยากเห็น อยากทำก็เลยทดลองทำด้วยตนเองนะครับ ก็ประสบความสำเร็จอยู่ระดับหนึ่งก็ ไม่ใช่ถึงระดับมืออาชีพนะครับ แต่ก็ ให้ความรู้ ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับการทำมะนาวแก่ผู้ที่สนใจได้นะครับ ในการทำมะนาวในวงบ่อนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเราต้องทำระบบท่อ แต่ที่ผมยังไม่ได้วางระบบท่อนะครับ คือใช้สายยาง ลากนะครับ สายยางลากเอาครับ เพราะว่าที่สวนที่ผมทำอยู่ที่กิโล8นะครับ เนื้อที่ตรงนี้ก็ประมาณ7ไร่นะครับ แต่ผมก็ทยอยทำนะครับ ยังทำไม่เต็มพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนน้ำที่ผมใช้ ในการ ดูแลมะนาวที่ กิโล8อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคือได้น้ำบาดาลนะครับ สูบน้ำบาดาลนะครับ ขึ้นไปที่แทงน้ำโดยใช้ submersible pump นะครับ สูบเข้าไปที่แทงน้ำตัวนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยลงมานะครับ ปล่อยมาในดูแลน้ำในสวนนะครับ เพราะการทำมะนาวนี่ หลักๆที่สำคัญคือเรื่องน้ำนะครับ บอกไว้ก่อนเลยคือน้ำนี่ สำคัญมากเลยครับ ถ้า ทำมะนาวแล้ว ไม่มีน้ำ ปัญหาตามมาเลยนะครับ เพราะว่า น้ำมีส่วนสำคัญกับการทำมะนาวนะครับ และ ในส่วนที่เห็นตรงนี้ปีหน้าเนี่ยครับผมจะทำให้ออกลูกเต็มต้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมยอมรับว่าการ ทำมะนาวในวงบ่อ2ท่อน สารอาหารเยอะมากมะนาวเจริญเติบโตได้ รวดเร็วนะครับ นะครับ ไม่เหมือนที่ผมทำไว้ที่อำเภอนางรองนะครับ อันนั้นก็คือท่อนเดียวสารอาหารจะ น้อยกว่าที่เห็นนี่ครับ แต่ที่นี่ยอมรับเลยว่างามมากครับ ในพื้นที่7 ไร่ตรงนี้คือมี หลากหลายต้นไม้สายพันธุ์นะครับ มีขนุน แล้วก็มีไม้ หอมนะครับ ไม้หอมกฤษณานะครับ ปลูกไว้หลายต้นนะครับ เป็นของสวนของคุณลุงนะครับ แล้วก็ในสวนตรงนี้มีพื้นที่อยู่ประมาณ7 ไร่ ก็จะมีบ้านเรือนไทยอยู่หลังหนึ่ง นะครับ แล้ว บ้านหลังเล็กตรงนี้ ซึ่งผมจะมา อาศัยอยู่นะครับ ในการ เข้ามาทำสวนเวลาช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมาพักผ่อนที่ บ้านหลังเล็กๆหลังนี้นะครับ นะครับก็คือ หลัง บ้านหลังนี้ครับ เข้ามาพักนะครับ บ้านเรือนไทยคือ ผมโชคดีอย่างคือผมได้รู้จักกับคุณลุงท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็มีฐานะค่อนข้างดีนะครับ ให้ผมมาใช้พื้นที่โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ ก็เป็น พระคุณอย่างสูงสำหรับผมและครอบครัวนะครับ ในพื้นที่7 ไร่ตรงนี้นะครับคือจะมีบ้านเช่าอยู่ ประมาณเกือบ20 ห้องนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านนู้นนะครับ มีบ้านเช่าอยู่ประมาณ20 ห้อง มีบ้านเรือนไทย1หลัง บ้านหลังเล็กๆ1หลัง แล้วก็มีคฤหาสน์หลังใหญ่ อยู่หลังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับ ซึ่งของคุณลุงสร้างไว้ก็มูลค่าก็ น่าจะมาสักเกือบ10 ล้านบาทได้ครับ คุณลุงก็ให้ผมมาใช้พื้นที่ตรงนี้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็นับว่าเป็น บุญคุณ อันใหญ่หลวงสำหรับตัวผมและครอบครัวที่ได้ มาใช้พื้นที่ของคุณลุงตรงนี้นะครับ ซึ่งมะนาวในวงบ่อซึ่งผมก็กำลังขยายกิจการ ไปเรื่อยๆนะครับ ขยาย ทำไปนะครับ ก็มีมะนาวตัวหนึ่งที่ผมปลูกไว้นะครับ ซึ่งไปได้พันธุ์เขาจะบอกว่าเป็น พันธุ์ เลมอนนะครับ เลมอนมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ลูกออกจะยาวๆ นะครับ ซึ่งพันธุ์นี้ตาม สวนทั่วไปหรือตามท้องตลาดยังไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้ลูก ใกล้จะสุกแล้วครับ ออกสีเหลืองๆนะครับ ซึ่งพันธุ์นี้ผมยังไม่ ตอนหรือจำหน่ายนะครับ ก็สะสมไว้ก่อนนะครับ ครับอันนี้คือบริเวณสวนนะครับ เต็มไปด้วยไม้หอมเต็มไปหมดนะครับ พื้นที่7 ไร่ นะครับ นะครับพื้นที่7 ไร่ นะครับ อันนี้คือบ้านที่ของคุณลุงนะครับสร้างไว้ มูลค่าประมาณเกือบ6 ล้านบาทหรือ10 ล้านนะครับ ก็คุณลุงท่านอาศัยอยู่คนเดียวนะครับ แล้วผมก็ได้ดูแลคุณลุง คุณลุงก็ให้ใช้พื้นที่ตรงนี้มาใช้ในการทำ สวนมะนาวนะครับ ก็ ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าการดูแลยังไงครับ